อาชีพสัตวแพทย์ที่ต้องรักษาสัตว์แปลกหรือ Exotic Pet จะมีวิธีการรักษาอย่างไร ยากแค่ไหน
ต้องบอกว่า Exotic Pet ส่วนใหญ่ที่ป่วยใช้คำนี้นะครับ
ครับ
Exotic Pet ที่ป่วยส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องมาจากการจัดการทั้งนั้นเลยครับ
เราไปฟังรู้ดูว้าวกับคุณหมอรักษาสัตว์แปลกกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการฟังรู้ดูว้าวกับผมตูนวรัตน์นะครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทักษะอาชีพต่างๆที่ฟังแล้วโอ้โหว้าวมากๆนะฮะเขาทำงานกันยังไงเราจะพาไปเรียนรู้กับผู้รู้ลึกรู้จริงนะครับในแต่ละอาชีพว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีการจุดประกายความฝันหรือว่าเติมเต็มความฝันในวัยเด็กที่เขาต้องการได้ขนาดไหนและทำเป็นอาชีพจริงๆด้วยทักษะอะไรแบบไหนกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้จะพาไปรู้จักอาชีพเกี่ยวกับสัตว์ครับอาชีพเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยอ่ะลองเดาดูครับคุณผู้ชมมีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หมาคาเฟ่แมวคาเฟ่นกหรือร้านขายอาหารสัตว์นะฮะแต่วันนี้ครับฟังรู้ดูว้าวว้าวกว่านั้นครับผมจะพาไปรู้จักกับคุณหมอรักษาสัตว์แปลกหรือที่เรียกกันว่า Exotic Pet นั่นเองนะครับสัตว์แปลกในที่นี้เนี่ยอาการก็แปลกตามไปด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกในกระรอกนิ่วในช้างนิ่วในนกโอ้โหฟังนี่ก็ตกใจแล้วว่าเอ๊ะคุณหมอเขาจะวินิจฉัยยังไงรักษาแบบไหนว่าแล้วอย่ารอช้าไปทำความรู้จักกับคุณหมอรักษาสัตว์แปลกพร้อมๆกันเลยครับตามมาเลย
วันนี้เรานัดสัตวแพทย์ท่านหนึ่งเอาไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยค่ะ มาชวนคุณหมอพูดคุยถึงอาชีพสัตวแพทย์ที่ไม่ได้รักษาอาการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงทั่วไปเท่านั้น แต่รักษาสัตว์แปลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นนก เต่า งู กระต่าย กิ้งก่า และอีกสารพัดสัตว์เลี้ยงเอ็กโซติก ถ้าอยากว้าวกันแล้ว ตามพี่ตูนไปพบคุณหมอกันค่ะ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว คุณหมอเบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตนะครับนี่ทำอะไรอยู่ฮะ
อ๋อกำลังดูนกอยู่ครับ
โอ้
อ่า
นี่คือนกฮูกหรือว่าข้าวแมวนะ
อันนี้นกเขาป่าหลังจุดครับ
นกอะไรนะฮะ
เขาป่าหลังจุด
เขาป่าหลังจุดเป็นอะไรมาครับคนนี้
อ่าเป็นนกที่เป็นนกสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยเนี่ยแหละครับเผอิญว่าตัวนี้โดนจับมาเลี้ยงเราก็เลยช่วยเหลือมาแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมา
ครับ อื ม
เห็นไหมครับว่าเขาจะใส่ที่ล่ามเอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดแล้วก็จัดการตรงนี้
อืมอืม
แล้วก็ปรับพฤติกรรมแล้วเดี๋ยวส่งหน่วยงานที่ฟื้นฟูเขาแล้วก็ปล่อยเขาคืนสู่กับ
คืนสู่ธรรมชาติและอย่างที่เรายืนตรงนี้คือส่วนไหนของโรงพยาบาลครับ
ใช่ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นสัตว์ป่วยในของทางโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับ ก็คือเหมือนกับเวลาผู้ป่วยที่มีอาการที่ต้องให้คุณหมอดูแลเนี่ยเขาก็จะมา admit หรือว่าพักป่วยอยู่ที่นี่
อ่า เหมือนคนเลย
อ่าเพื่อให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด จะได้มีการรักษาตาม
ครับ
plan แล้วก็ให้ยามีการรอผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมาพักอยู่ที่สัตว์ป่วยใน
แล้วสัตว์ป่วยในแต่ละชนิดเนี่ยมันสามารถอยู่รวมกันได้ใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆเราเราเองก็จะมีสัดส่วนในการแยกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหลายตัวเนี่ยเราก็จะมีส่วนการจัดการดูแลที่แตกต่างกัน
อย่างเช่นยังไงบ้างครับ
บางตัวอ่ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างบางตัวเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้การควบคุมอุณหภูมิเพื่อป้องกันการสูญเสียความร้อนจากร่างกายเขา
อืม
เพราะบางทีเนี่ยบางตัวต้องการอยู่เย็น บางตัวต้องการอยู่อุ่นอย่างเงี้ยครับพอ
อย่างเช่นตัวอะไรบ้างต้องการอยู่เย็นอยู่อุ่นครับ
อ่าถ้าอยู่เย็นเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเป็นพวกกระต่าย กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ทนร้อน
อืม นี่ไงข้างล่างนี้เลย
นะครับ อ่าใช่ก็จะมีกระต่ายมีกระต่ายที่ป่วยหลายตัวแล้วก็จะมีการจัดการดูแลแตกต่างกันไป
อืมใช่
แต่ว่าตัวที่ยังต้องการอุณหภูมิเนี่ยเราก็จะมีการเซตระบบตู้ควบคุมอุณหภูมิต่างๆของโรงพยาบาลไว้เพื่อ
อ๋อนี่ครับ
ปรับอุณหภูมิให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมยกตัวอย่างเช่น อย่างพวกเราเนี่ยอยู่สามสิบสี่
อืม
องศา เราจะรู้สึกว่าเราร้อน
อืมร้อน
ร้อนมากเลย แต่ว่าในขณะที่นกหลายชนิดเนี่ยสามสิบสี่ องศาเนี่ยคืออุณหภูมิร่างกายที่เขารู้สึกโอเคละเหมือน
กำลังสบาย
ใช่เป็นอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เขารู้สึกโอเค ไม่ร้อนไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วนกเคสไหนที่ต้องอยู่ในตู้ปรับอุณหภูมินกตัวไหนที่อยู่ข้างนอกได้ฮะ
อ่าจริงๆถ้านกปกติเนี่ยที่มีสุขภาพดีแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้เหมือนเราเลยเพราะว่านกถือว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนเราเนี่ยแหละเขาสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายเขาให้เป็นไปตามปกติได้
ครับ อืม
แต่นกที่ป่วย เวลาเขาป่วยเนี่ยร่างกายการควบคุมอุณหภูมิร่างกายเขาเริ่มเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้าอุณหภูมิข้างนอกเย็น
อืม ครับ
เขาจะยิ่งสูญเสียพลังงาน
อืม
เพราะว่าเขาต้องเอาพลังงานมา
ต้องชดเชย
อ่าเพื่อมาทำให้ร่างกายเขาอุ่น เพราะฉะนั้นการยิ่งสูญเสียพลังงานจะทำให้ร่างกายเขายิ่งทรุดลงทรุดลงทรุดลง
อืม
เพราะฉะนั้นการควบคุมอุณหภูมิที่ดีเนี่ยจะทำให้การดูแลสุขภาพเป็นไปได้อย่างตามขั้นตอนและวิธีการของเรา
แค่เริ่มต้นก็ว้าวกันแล้วค่ะ เพราะคุณหมอพาชมพื้นที่สัตว์ป่วยใน คล้ายๆกับหอผู้ป่วยในของคนเรานี่แหละค่ะ ที่นี่มีสัตว์แปลกหลายต่อหลายประเภทมาพักฟื้นด้วย เราแอบเห็นงูตัวหนึ่งที่นอนขดอยู่ในตู้พลาสติกค่ะคุณผู้ชม อยากรู้จังเลยว่าเจ้างูตัวนี้ป่วยเป็นอะไรมา
อย่างน้องงูที่กำลังหลับอยู่ตรงนี้นี่เป็นงูอะไรฮะ
ตัวนี้คือ Green Tree Python ครับ ก็คือนกไม่ใช่นก งูหลามต้นไม้
งูหลามต้นไม้ Green Tree Tree ต้นไม้ไม่ใช่ทีชาเขียวนะ
อ่าครับ ใช่ ใช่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 
ป่วยเป็นอะไรมาครับ
คือปกติงูพวกนี้ครับ โรคหลักๆที่เราจะพบได้บ่อยๆก็คือช่องปากอักเสบ
โอ้เหรอ
ใช่ครับ
มันเกิดจากอะไรฮะ
อ่าเกิดจากการการติดเชื้อในช่องปาก
เรื่องการกิน
ใช่ครับบางทีการกินการฉกเหยื่ออะไรต่างๆเนี่ยบางทีแบบว่าฉกแล้วไปชนตู้อะไรเงี้ยครับหรือบางทีบางงูบางตัวแบบมันตื่น
อ๋ออุบัติเหตุเนาะ
มันก็ไปเลื้อยถูตู้มันก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องปากได้
เพราะนั้นถือว่าเป็นโรคเบสิกของงู
อ่าใช่ครับก็จะพบได้ถ้าโภชเขาเรียกว่าสุขลักษณะไม่ดีด้วยอย่างเงี้ยครับการระบายอากาศต่างๆไม่ดี
ครับ การรักษาช่องปากงูเนี่ยทำยังไงให้คนรักษาไม่โดนเขมือบหรือโดนฉกซะเองต้องวางยาสลบไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับส่วนใหญ่จะใช้ physical restraint หรือว่าการจับบังคับ
จับบังคับ
ใช่ครับการจับบังคับก็คือเราต้องรู้ว่างูแต่ละชนิดเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรเหมือนเดิมครับกลับเข้าไปคือเราต้องทำความรู้จักเขาก่อนคือเราต้องรู้จักพฤติกรรมก่อน
ปกติก่อน
ใช่งูพวกนี้เป็นงูที่
นะครับ
มีนิสัยดุร้ายชอบฉกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าโอเคเขาเป็นแบบนี้เราจะต้องมีอุปกรณ์ equipment ต่างๆในการป้องกันไหมเช่นบางคนก็จะมีไม้เกี่ยวงูอ่าเคยเห็นใช่ไหมครับบางอันก็จะมีถุงมือสำหรับจับเพื่อป้องกันไม่ให้งูฉกเราแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่างูที่เรากำลังทำงานด้วยเนี่ยเป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษ
อ๋อเคยเห็นเคยเห็นครับ อืม
เรียกได้ว่าอุบัติเหตุระหว่างการรักษาเป็นเรื่องที่สัตวแพทย์ต้องเจอเป็นประจำค่ะ ไม่โดนข่วนก็โดนกัด เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่คุณหมอรู้วิธีป้องกันอย่างดี เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้อยากรู้กันไหมคะ ว่าส่วนใหญ่ Exotic Pet มักจะป่วยเป็นอะไรมาให้คุณหมอรักษา
ต้องบอกว่า Exotic Pet ส่วนใหญ่ที่ป่วยใช้คำนี้นะครับ
ครับ
Exotic Pet ที่ป่วยส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องมาจากการจัดการทั้งนั้นเลยครับ
การดูแลของเจ้าของแต่ละคน
ใช่ โภชนาการการเลี้ยงดูอะไรต่างๆพวกนี้เป็นเรื่องของการจัดการหมดเพราะว่า Exotic Pet เนี่ยมันเหมือนมันบางชนิดเนี่ยมันแทบไม่มีข้อมูลอะไรลึกซึ้งเท่ากับสุนัขแมว
อืมจริงครับ
ใช่ไหมครับสุนัขแมวเนี่ยถือว่าเป็นถ้าเทียบกับคนแล้วเนี่ยสิ่งที่มีวิวัฒนาการเรื่องแพทย์ใกล้เคียงกับคนที่สุดก็น่าจะเป็นสุนัขแมวใช่ไหมครับคราวนี้พอพอมาถึงในจุดที่เป็น
เบสิก
Exotic Pet เนี่ยหลายชนิดเป็นเขาเรียกว่า data deficiency เลยคือไม่มีข้อมูลบางทีแบบไม่รู้ต้องทำยังไงหรือถ้าเป็นพวก common อย่างเช่นกระต่ายเนี่ยเราก็ถือว่ามีการดูแลจัดการ ถ้าเราเทียบอันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าเราลองดูว่าเราอาจจะเห็นว่าการดูแลเลี้ยงสัตว์ได้ดีขึ้นกว่าอดีตการมากๆดูจากอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
อายุไขเฉลี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอายุไขเฉลี่ยของสัตว์เนี่ยสูงขึ้นมากโดยเฉพาะกระต่ายเนี่ยจะเห็นตัวเลขที่ชัดเออแล้วก็อันที่สองคือจะมีโรคที่เกี่ยวข้องกับความชราเกิดขึ้นเยอะ
ของสัตว์ อืม นั่นแปลว่าคนเลี้ยงดูดีขึ้นจากความเข้าใจ่ไม่ใช่แค่อยากเลี้ยงอย่างเดียวครับเอาล่ะ
ใช ใช่ ใช่ถูกต้องครับเราก็ต้องบอกว่าข้อมูลมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ
ได้ฟังรู้สิ่งต่างๆจากคุณหมอมาสักพักแล้ว ต่อไปเราไปดูว้าวกับการทำงานของคุณหมอกันบ้างดีกว่าค่ะ ทำการรักษายังไง วันนี้มีเคสแบบไหนมาให้คุณหมอตรวจบ้าง ไปว้าวพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่ยอมกินโดนแมวตะปบโอ้ห้าแล้ว
ใช่
เพิ่งเป็นแบบนี้แต่เพิ่งเป็นหนักแบบนี้ครับ
ตั้งแต่ตั้ง ใช่เพิ่งเป็นเสียงหายใจเพิ่งมาวันนี้
มาทุกทีคือ
ดังยังไงครับ
ดังคอร์ดคอร์ด
มีตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
เป็นอยู่
เป็น อ่ะอาจจะเป็น
ขึ้นมือหมา ไปนู่นแหละ
เจ้านกแก้วซันคอนัวสีส้มตัวนี้มีอาการขับถ่ายบ่อยกว่าปกติ และมีเสียงออกมาจากอวัยวะภายใน เจ้าของไม่นิ่งนอนใจ รีบพามาให้คุณหมอช่วยตรวจดูความผิดปกติค่ะ
แป๊บนึงนะครับ อ่าแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ส่วนเจ้านกกระตั้วสีขาวตัวนี้ คุณหมอบอกว่ามันกระเพาะทะลุค่ะ โถ เห็นคุณหมอว่ามันกำลังหิวน่าดู น่าสงสารจริงๆเลยเจ้านกน้อย ว่าแต่คุณหมอจะรักษายังไงกันนะ
อย่างเคสนี้เป็นอะไรมาครับคุณหมอ
อ่าอย่างตัวนี้มีปัญหาเรื่องกระเพาะพักทะลุครับกระเพาะพักที่นกเนี่ยปกติเวลานกเขาทานอาหารครับเขาจะกลืนอาหารลงไปแล้วก็ไปเก็บไว้ตรงกระเพาะส่วนที่เรียกว่ากระเพาะพักกระเพาะพักนี่เป็นส่วนใช่ใช่มันจะพักไว้ก่อนเหมือนจะพบได้ในพวกนกปากขอพวกนี้ใช่ไหมครับพบได้ในพวกกลุ่มอ่าไก่
เหมือนพักอาหารไว้ก่อน ครับ อืม
อ่านกพิราบเนี่ยเวลากินแล้วมันก็จะตุงตุงอยู่ตรงเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่หลอดอาหารมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นคล้ายกระเพาะแต่ไม่มีการย่อยนะครับก็แค่เป็นแค่ส่วนพักแล้วหลังจากนั้นอาหารจะค่อยๆไหลลงไปกระเพาะแท้เพื่อทำการย่อยอาหาร
อ่า ครับ เหมือนมีสองกระเพาะ
ใช่ก็คือจริงๆเขาจะมีกระเพาะแท้ๆอยู่ข้างล่างอยู่ข้างในตัวแล้วก็ส่วนที่เป็นกระเพาะพักคราวนี้ปัญหาคือนกหลายตัวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อในกระเพาะพักแล้วก็มีการติดเชื้อในส่วนที่อ่าอาจจะเกิดจากการติดเชื้อหรือไม่ได้ติดเชื้อก็ได้เช่นถ้าติดเชื้อก็อาจจะติดพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่มันเป็นแบบ
อืม ครับ
อ่าป้อนอาหารแล้วเขาใช้อาหารที่ร้อนเกินไปเขาจะเรียกว่ากระเพาะมันจะเบิร์นหรือว่ามันไหม้
อืม อ
พอมันลวกอ่ะเหมือนืโดนน้ำร้อนลวกกระเพาะมันก็เสียหายแล้วมันก็จะเกิดเป็นเนื้อตายแล้วก็แตกออกมาเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับเนี่ยเราก็จะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งก็คือนกจะรู้สึกหิวตลอดเวลาเพราะว่าอาหารไม่ลงเพราะมันรั่วออกอันที่สองคือเราจะเห็นว่าหน้าอกเขาจะเลอะเทอะ
ม ครับ อ๋อ
การเลอะเทอะแบบนี้นั่นหมายความว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเปื้อนละ อ่าเนี่ย
แปลว่าถ้าคุณหมอเห็น
เวลาเจ้าของที่เขาป้อนเขาจะเห็นว่ามันไหลออกมา
โอ้เห็นลักษณะทางกายภาพแบบนี้คือเราไม่ต้องเอ็กซเรย์แบบคนว่าคนนี้กระเพาะทะลุเห็นแล้วจะสันนิษฐานได้เลย
เพราะว่ามันเห็นจากข้างนอกไงอ่ะเดี๋ยวผมจับให้ดูแล้วกัน
ครับ
อันนี้มาลูกอันนี้นกยังเด็กน้อยอยู่เลย
ชื่ออะไรคนนี้
เหลือสี่แค่สี่เดือนเองอ่ะปุ๊บนี่ครับปุ๊บนี่ครับ
อืม โอ้นี่จริงด้วยฮะ
ให้ดู เลอะเอยเห็นไหมครับอ่าแล้วก็เนี่ยครับส่วนที่ทะลุก็คือตรงนี้
โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ นี่ครับ
นี่ทะลุเลยไหมครับโบเลย
โอ้ ทีทีแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าทะลุอยู่ภายในนะคุณผู้ชม
ไม่ครับอันนี้ทะลุออกมาข้างนอกแล้วก็ไหลเปื้อนออกมาเลย
โอ้โหนี่ดูนะ
อ่า
ถือว่ารุนแรงมากไหมครับเคส
ก็เป็นเคสที่พบได้บ่อยอยู่แล้วครับในกลุ่มของนกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเมื่อก่อนอาจจะเข้าใจว่าเป็นการป้อนร้อนซะส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วในปัจจุบันเราพบว่าสาเหตุของการเกิดกระเพาะทะลุเนี่ยไม่ได้มีแค่การป้อนร้อนแล้วบางทีเราจะไปโทษคนเลี้ยงอย่างเดียวไม่ได้เพราะจริงๆเรื่ององค์ความรู้ในการเลี้ยงเนี่ยปัจจุบันเติบโตมากแล้วก็คนเข้าใจเยอะแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าหลายตัวมันเกิดจากการติดเชื้อโปรโตซัว
อืม อืม อืม
หลายตัวเกิดจากการติดเชื้อราอย่างเงี้ยก็มีแล้วมันทำให้เกิดการเน่าแล้วก็แตกของ
ติดเชื้อด้านในแล้วก็แตกออกมาเหรอครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราผ่าตัดเคสอย่างเงี้ยบ่อยมาก
กรณีแบบนี้คือต้องผ่าตัดเย็บเข้าไป
ใช่ครับทำทำการศัลยกรรมโดยการที่เราจะผ่าตัดเพื่อซ่อมหลอดอาหารเดิมก่อนแล้วก็เอาผิวหนังมาซ่อม
ใช้เวลานานไหมฮะในการรักษาพักฟื้น
อ่าผ่าตัวหนึ่งถ้าถ้าพูดถึงการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะใช้ต่อเคสหนึ่งไม่เกินครึ่งชั่วโมง
โอ้ครึ่งชั่วโมงเองเหรอครับ
ใช่
เร็วกว่าผมนั่งรถมาทำงานวันนี้อีกนะฮะ
รวมวางยา <laughs> ก็คือรวมวางยาสลบผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อเคส
โอ้ดังนั้นถ้าคุณเจ้าของเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ต้องกังวล
ใช่ครับก็คือความเสี่ยงจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆความ
สม อืม
การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
แต่ความยากของนกก็คือการวางยาสลบ เพราะว่าระบบการหายใจการทำงานของเขาเนี่ยแตกต่างกับ สัตว์อื่นๆอ่าคือนกเนี่ยเขาจะมีปกติอย่างมนุษย์หรือว่าสุนัขแมวเงี้ยเวลาเราหายใจหายใจเข้าไป
ยังไงฮะคุณหมอ
แล้วก็หายใจออก
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นอากาศมวลเดียวกันใช่ไหมครับเข้าไปปุ๊บแล้วก็ผ่านปอดแล้วก็หายใจออกแต่ในขณะเดียวกันนกเนี่ยเวลาหายใจเข้าไป
อืมอืม
อากาศก้อนนี้เข้าไปแล้วฟึบผ่านปอด กับขณะที่หายใจออกครั้งที่หนึ่ง เป็นคนละก้อนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่เพราะว่า
คนละขยักกันเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่านกเนี่ยจะมีถุงลมกระจายอยู่ทั่วตัวหลายๆคู่เลยครับ
อ๋อครับ
อ่าบางตัวนี่ร่วมสิบคู่เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่หายใจเข้าไปมันจะไปผ่านปอดแล้วก็ไปเก็บอยู่ในถุงลมต่างๆในร่างกายหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดการวนของอากาศแล้วก็ผ่านปอดรอบที่สองแล้วค่อยออกมาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่นกมีการดมยาสลบหรือมีการใช้ยาสลบแบบคนนะครับใช้การดมสอดท่ออย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาคือนกจะมีการสะสมก๊าซสลบมากกว่ามนุษย์
อืม อืมเพราะตะกระจายไปตามส่วนต่างๆเยอะ
หรือสุนัข ใช่เพราะฉะนั้นหลายครั้งเวลาเราผ่าตัดนกเนี่ยไอตอนผ่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนตอนฟื้นเนี่ยคือสิ่งที่อันตรายที่สุดเพราะเราจะไม่มีทางรู้เลยครับว่า
ครับ
ไอ แก๊สสลบอยู่ในช่องตัวมันเยอะขนาดไหนเพราะหลายตัวอาจจะคิดว่าเอ้ยมันใช่มันอาจจะเข้าไปสะสมเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องมีเครื่องมือบางอย่างที่ใช้วัดจำนวนแก๊สสลบอยู่ด้วย
คือโดสมันเยอะหรือน้อยเกินไป แล้ว
หรือว่าช่วยในการมอนิเตอร์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะ รู้หรือยังว่าแก๊สที่อยู่ในร่างกายเขาอะออกมาเยอะหรือน้อยใกล้หมดหรือยัง
ฟังแล้วก็ว้าวสุดขีดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม การรักษา exotic pet มีรายละเอียดที่ต้องพิถีพิถันมากเลย จะจดจำได้ดีเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์และความเอาใจใส่จริงๆนะคะ เอาละค่ะ เคสต่อไปของคุณหมอคือเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม ตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นอะไรมาเนี่ย แล้วจะรักษายังไง ไปฟังรู้ดูว้าวกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพามาดูเคสการรักษาของคุณหมอนะฮะ เป็นน้องเต่าตัวเบ้อเร่อเลยฮะ เป็นอะไรมาแล้วเป็นเต่าแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ คุณหมอนี้เป็นเต่าอะไรแล้วป่วยเป็นอะไรมาครับ
อันนี้เป็นเต่าซูกาต้าครับ เป็น African Spur-Thigh Tortoise หรือว่าเต่าที่มาจากถิ่นกำเนิดจากแอฟริกา ตัวนี้เป็นเต่าที่เป็น
อ๋อ
Exotic Pet ที่นิยมเลี้ยงน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยละเนื่องจากว่ามันหาง่ายอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็เป็นเต่าใหญ่ที่กินเก่ง
โอ้ วันนี้น้องป่วยเป็นอะไรมาครับ
ครับ นี่ครับเป็นแผลตรงนี้
อ
นี่เป็นแผลเห็นไหมครับ
ื
เนื่องจากว่าปัญหาคือเนี่ยครับเขาขูดกระดองเห็นไหมเนี่ยจังหวะแทงเนี่ยก็บาด
ม แล้วแบบนี้จะเป็นลักษณะที่เต่าทั่วไปพบไหมครับ
พบได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วปกติแล้วการเจริญเติบโตของตัวเกล็ดกระดองเต่าเนี่ยมันควรจะมีทิศทางที่เหมาะสม
อืม
แต่บางตัวเนี่ยถ้าเลี้ยงดูหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่มากนักบางทีจังหวะที่เขาเดิน แล้วเขาก็แบบไปชนผนังแล้วเขาปีนอย่างเงี้ยบางทีเขาพยายามจะปีนปุ๊บมันก็จะมีการกดเบียดอย่างเงี้ยเรื่อย
ในเมื่อมันเป็นที่การเสียดสี
ๆใช่เราก็เราก็จะรับใช่ครับคือจริงๆเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เราใช้ในการรับเนี่ยครับแล้วเราก็อาจจะต้องพยายามเนี่ยครับก็คืออาจจะเกะกะบ้างแต่ว่าเราก็ต้อง
จนเป็นแผล เราจะทำยังไง ผมเหมือนเรารับเล็บเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ปกติเราก็จะใช้อุปกรณ์ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนที่เราไหวเช่นเนี่ยครับเนี่ยครับเราก็จะขัด
เขาจะเจ็บไหมคุณหมอ
เพื่อรับ ไม่เจ็บครับเพราะเขาเหมือนตัดเล็บครับ
อุปกรณ์ที่ใช้นี่ต้องเป็นตะไบสำหรับรับกระดองโดยเฉพาะไหมครับ
อ่าไม่ใช่ครับอันนี้ก็จริงๆเราก็ apply เอาไอตัวตะไบที่ใช้รับกีบวัวกีบไม้อย่างเงี้ยครับอ่าเนี่ยครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์เนี่ยที่เราจะมีความหนาความอะไรแตกต่างกันไป
โอ้ อ่า อืม
เงี้ยแล้วก็มาใช้รับนะมันจะกินเนื้อมากปึ๊บปึ๊บ
เออ แป๊บเดียวเองอะ
ใช่ครับเห็นไหมทู่แล้ว
กระดองหลุดไปแล้วฮะ ทู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แล้วต้องรับแค่ไหนถึงจะพอครับ
ก็ให้มันไม่เกิดรอยคมแล้วก็ไม่บาดเขาแค่นั้นเองครับ
อืม ตอนนี้เขาเป็นแผลสองข้างเลยไหม
สองข้างครับแต่ว่าข้างนี้เป็นมากกว่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้ทิศเราจะเห็นว่าแหลมกว่าแต่ข้างนี้เขาจะลู่มาทางข้างหลังการบาดเจ็บก็จะลดลงเห็นไหมครับเราก็เนี่ยรับพวกคมเนี่ยออกแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้ว ครับแบบนี้กระดองของเท้าด้านหลังมีโอกาสเป็นไหมฮะ
ยังไงนะครับ
กระดองหลังอะต้องรับด้วยไหมครับ
อ่าไม่เป็นครับเนื่องจากว่าปกติเวลาเต่าลงน้ำหนักเขาจะลงเหมือนช้างเดิน
อ๋อ
เห็นไหมเวลาช้างเดินก็จะแบบว่าเขาก็จะลงไปอย่างนี้ตรงๆแต่ว่าขาหน้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างไม่กลมอูมเหมือนกับขาหลัง
อืม อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นขาหน้าจะมีปัญหามากกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าขาหลังเนี่ยมันมีสกิลมันผิดทิศแล้วมันลงไปทิ่มขาก็อาจจะทำให้เกิดแผลเช่นกันก็ต้องตัดทิ้ง
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็หายแล้ว
ใช่ ลบละเรียบร้อยละเห็นไหมคมละมันก็จะไม่เกิด
โอ้
เวลามันรูดมันก็จะไปปุ๊บไม่ติดละอันนี้ก็จะติดอันนี้เราก็จะช่วยรับบ้าง
เร็วมากเลย
เร็วไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราต้องเราต้อง
เร็วมาก
ดี ไอ วาย ครับเอาอันนั้นมาใช้กับอันนี้อันนี้ใช้กับอันนั้น
แต่ยืนยันว่าน้องไม่เจ็บนะฮะ
ดูเนี่ยครับชิลมาก
อืมดูสบายอ่ะเออ
สปาเต่าเฮ้ยสปาเต่า
เหมือนแบบไปทำเล็บอ่ะ
ใช่ <laughs> ใช่ตอนนี้เราสปาเต่า
ได้เห็นคุณหมอวินิจฉัยโรค รักษาสัตว์ อธิบายความรู้สุด Exclusive กันไปแล้ว ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเป็นไงมาไงคุณหมอถึงได้มาเป็นสัตวแพทย์รักษา exotic pet ได้เชี่ยวชาญขนาดนี้
ผมถามย้อนกลับไปในวัยเด็กเนี่ย อยากเป็นสัตวแพทย์ตั้งแต่ตอนเด็กเลยหรือเพิ่งจะมาอยากเป็นตอนเริ่ม
จริงๆต้องบอกว่า ด้วยด้วยส่วนตัวเองเป็นคนที่ชอบสัตว์ป่า
ชอบสัตว์ป่า
ใช่ใช่ครับเป็นคนที่แบบชอบสัตว์ป่ามากเลยเวลาคือคือคือต้องบอกว่าเด็กๆนี่ก็แบบว่าก็อาจจะไม่ใช่เด็กดีถ้าเราพูดถึงผลลัพธ์ออกมาแล้วกันไม่ใช่เด็กดีเท่าไหร่แต่เราก็แบบ
อ่า ไม่ใช่เด็กเรียนมาก
ไม่ใช่ขายสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
<laughs> ขายสัตว์เอาสัตว์ป่ามาเลี้ยงมาขายอะไรเงี้ยแล้วก็เองแบบตอนเด็กๆมันก็คงเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีแหละเราก็รู้เท่าไม่ถึงการไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยแต่ผมกลับมองว่าจริงๆไอ้สิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดของเราตอนเด็กๆเนี่ย เฮ้ยมันกลายเป็นเป็นสิ่งที่ต่อยอดเราแฮะมันทำให้เราใช่ใช่ใช่ผมมองว่าเป็นต้นทุนมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็น
เป็นต้นทุน
เรามีองค์ความรู้อะ เราเคยเลี้ยงมันเราเคยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแล้วตอนนั้นพอได้สมมุติได้ได้นกตัวนี้มา
อืม
เอ๊ะไอ้นี่มันสมมุตินะนกขุนแผน นกขุนแผนมันกินอะไร
เมื่อกี้มีอยู่ในนั้นด้วย
ไม่มีไม่มีอันนั้นมันชื่อคุณหมอ
อ๋อไม่มีอ๋อชื่อเฉย
คุณหมอก็ตั้งชื่อตลกตลกไปฮะคือแบบนกขุนแผน มันเป็นนกอะไรมันอยู่ยังไงธรรมชาติมันเป็นยังไงมันอยากกินอะไรเพราะเราต้องเลี้ยงมันไงครับแล้วนิสัยเราก็คือ
ๆอืม อืม
มันอยากรู้อ่ะเออเพราะว่าอย่างแบบตอนเด็กๆอะผมก็จะมีหนังสือแบบเออแบบ หนังสือเล่มหนึ่งครับที่ปัจจุบันแบบเริ่มจะโดนผลกระทบจากการที่มีสื่อออนไลน์มันก็เลยน้อยไปก็คือ Advanced Thailand Geographic อันนี้เป็นหนังสือ เอ ที จี เนี่ยเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติวิทยา
อืม
แล้วผมชอบมากผมสะสมแต่เล่มหนึ่งแล้วผมจะอ่านเรื่องราวที่มีคนไปเขาเรียกว่าเป็นนักธรรมชาติวิทยาครับเข้าไปดูไปเก็บข้อมูลไปศึกษาแล้วก็มาเขียนเป็นบทความเฮ้ยผมรู้สึกว่าข้อมูลแบบนี้มันน่าสนใจมากยิ่งกว่าข้อมูลที่เป็น textbook ด้วยซ้ำเพราะมันคือ experience หรือประสบการณ์ของเขา
อืมอืม ของจริง
ใช่ที่เขาไปเจอเขาถ่ายรูปมาให้ดูเขาเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยแล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับแฟกต์ที่เราเคยอ่านมันก็ทำให้เราเหมือนขมวดอะต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆใช่แล้วมันก็รู้สึกเฮ้ยเป็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันก็ค่อยๆโตโตโตมาแล้วก็รู้สึกแอบสอบเรื่องพวกนี้เรื่อยๆเราก็เลยทำให้เรารู้สึกอยากอ่านอยากอ่านทำให้เรารู้จักไอ้นกไอ้สัตว์ตัวอะไรที่เรามาขายนี่แหละมันก็ทำให้เรารู้เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่าแล้ววันหนึ่งที่เราแบบออกไป
ครับ แล้วตกผลึก อืม อ่า
ทำค่ายไปรู้จักอาจารย์ไปอะไรเงี้ยแบบว่าไปทำค่ายมันกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่มีความรู้เรื่องพวกนี้เยอะ
ตอนนั้นเนี่ย
ถึงแม้มันจะเริ่มต้นมาจาก dark dark ก็ตาม
ตอนนั้นเรียนสัตวแพทย์แล้วตอนที่ไปทำค่ายอ๋อ
ยังเลย ยังเลยยังอยู่มัธยมยังอะไรเงี้ยยังขายสัตว์
ขายขายใครอะคุณหมอ
ขายคนที่เขาเป็นลูกค้าเนี่ยคือที่บ้านผมค้าขายไงครับ
อ๋อเหรอ
เออขายคนที่เขาแบบอะไรเงี้ยมันก็แบบเราก็ดู dark dark เนอะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันหนึ่งเรารู้ความจริงเรารู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำมันไม่ดีตอนนั้นก็
อืมอืม มารู้ตอนไหนอะ
มารู้ตอนที่ มันมีเหมือน มีคนมาจับกุมอะไรอย่างงี้ไม่ได้จับผมนะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ กำลังจะถามเลยว่าโดนหรือเปล่า
เออไม่โดนไม่โดนแต่ว่าเริ่มรู้พอรู้ปุ๊บเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมัน มันแย่
อืม
ตอนนั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องเปลี่ยน แต่พอเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราแอบสอบมาหรือว่าสะสมมาตลอดจากไอ้ความการเลี้ยงดูต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามีองค์ความรู้พวกนี้ครับ
จากการลองผิดลองถูกนั้น
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยพอมาทำงานเอ้ยพอมาเรียนมาอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเรามีความรู้พวกนี้เราก็กลายเป็นคนที่ชอบธรรมชาติวิทยาไปเลยไปดูนกไปถ่ายรูปสัตว์ป่า
แล้วการที่ประกอบอาชีพนี้เนี่ยหมอรักษาสัตว์แปลกเนี่ยถ้าถามคุณหมอเราไม่ต้องระบุเจาะจงเรื่องตัวเลขก็ได้มันถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างผลตอบแทนให้เราเลี้ยงชีพได้ในระดับที่พอใจไหมครับ
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วก็ได้นะครับคือจริงๆแล้วในกลุ่มงานของสัตวแพทย์เองเนี่ย ผมว่าไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงดูปูเสือตัวเองได้แล้วก็มีแนวทางพัฒนาในสายอาชีพนั้นๆได้อยู่แล้วมีความเขาเรียกอะไรผมมองว่ารายได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ารายได้อะอย่างที่ผมบอกตอนแรกอะมันน่าจะวิ่งมาตามความแพงไม่ใช่แพงของราคานะแต่ผมว่ามันเป็นความแพงของคุณหมอแต่ละท่าน
อืม ความสามารถ
ใช่ถ้าคุณหมอคนนี้ดูแพงดูแพงหมายถึงไม่ได้รวยแต่ว่าดูแพงคือเฮ้ยเก่งมีความ
อ่า
special มีความถนัดมีความเฉพาะมีความ เชี่ยวชาญในสาขาสาขาที่ตัวเองถนัดอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้มันเป็นความต้องการทางตลาดสูง
จากที่เห็นคุณหมอทำงานมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยโดยรวมแล้วการเป็นสัตวแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอรักษาสัตว์แปลกเนี่ยถือว่ายากมากไหมฮะ
ยากมากไหมอะผมว่าจริงๆท้าทายมากกว่า ความยากง่ายเนี่ยผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้อะครับจริงๆผมว่าทุกอย่างทุกอาชีพผมว่ามันมีความยาก
ครับ
ยากเสมอเลยแต่สำหรับ Exotic Pet เนี่ยสิ่งที่หรือว่าสัตว์ป่าเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือความเข้าใจเพราะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความแตกต่างนะต้องบอกตรงๆก็คือต่างมากเลยชนิดนี้ไม่ได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยสุนัขมันก็ไม่เหมือนแมว
อืม ครับ
แมวก็ไม่เหมือนไก่ไก่ก็ไม่เหมือนม้าม้าก็ไม่เหมือนวัวคือคือความหลากหลายของสัตว์เนี่ยมันมันค่อนข้างกว้างยิ่งถ้ามาพูดถึง
อืม
Exotic Pet เนี่ย นกเหมือนหนูไหมล่ะไม่เหมือนไม่เหมือนกระต่ายไม่เหมือนเต่าไม่เหมือนงูไม่เหมือนกิ้งก่า ไม่เหมือนเลย
เพราะนั่นคือความเข้าใจ
คือความแตกต่างทั้งฟิสิกเขาเรียกว่าสรีระความแตกต่างทั้งกายกายวิภาค
ครับ
ความแตกต่างทุกๆอย่าง
อืม
มีความต่างหมดเลย มันเป็นความความยากเลยใช้คำว่าความยากที่มันต้องแตกต่างแล้วเราต้องพยายามอย่างมากในความ การทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักเขาจริงๆ
อืมมาวันนี้เราเต็มอิ่มจริงๆทั้งความรู้ทั้งข้อคิดดีๆทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจากคุณหมอเบนนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติกับเราครับขอบคุณมากครับคุณหมอเบนครัับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับฟังรู้ดูว้าวนะครับว้าวน่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะฮะรอติดตามชมกันได้ส่วนวันนี้ถ้าใครชมไม่ทันนะครับคลิกชมย้อนหลังได้เลยที่
คร บ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับวันนี้ผมตูนวรัตน์และคุณหมอเบนลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ